สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ หญิงสุกัญญาทรงพุทธ หญิงเป็นแม่ค้าออนไลน์สายสต็อกค่ะ สต็อกจมนะคะ เพราะว่าเราค่ะมีสินค้าแล้วขายไม่เป็นนะคะ ไม่ชอบตื้อง้อขอขายค่ะ ก็เลยกลายเป็นของกองเต็มบ้านนะคะ คราวนี้ค่ะ เรานะคะก็อยากจะหาหนทางนะคะ มาปล่อยของของเราออกนะคะ ก็เลยเข้ามาดูใน TikTok ค่ะ และโชคดีค่ะ เข้ามาเจอสังกัดช็อปเจนิกพอดี แล้วเขาเนี่ยก็ทำสอนเกี่ยวกับการปักตะกร้าพอดีเลย ก็เลยแบบอุ้ยมันเป็นทางของเรา ถ้าแค่ทำคลิปปักตะกร้าน่าจะไม่ยากนะคะ แล้วหญิงค่ะก็เลยเอาช่องของหญิงนะคะ เข้าไปอยู่ในสังกัดช็อปจีนิกค่ะ เพราะว่าในสังกัดช็อปจีนิกเนี่ยก็คือเขาสอนเรานะคะ เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ศูนย์จนเป็นค่ะ จนมีรายได้เข้าทุกวันนะคะ และหญิงนะคะ ตอนนี้สามารถมีรายได้นะคะ ภายในเดือนสิงหาเดือนเดียวเนี่ยกว่า 1.3 ล้านบาทนะคะ และยิ่งดีไปกว่านั้นนะคะ หญิงนะคะได้เข้าไปเรียนนะคะ เอาความรู้ค่ะ ที่ส่งตรงจากประเทศจีน ซึ่งบอสของเราเนี่ยได้ไปเรียนมานะคะ แล้วเอามาส่งต่อของเราค่ะ วิธีการปั้นนะคะ ให้มียอดขาย 1,000 บ้านเนี่ยว่าเขาทำกันยังไงนะคะ และตอนนี้นะคะสังกัดช็อปจินิกนะคะ ก็ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครนะคะที่กำลังตัดสินใจนะคะ อยากจะปักตะกร้าแนะนำนะคะ ให้เอาช่องของตัวเองค่ะ เข้ามาอยู่ในสังกัดช็อปจินิกนะคะ จะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยแนะนำดูแลบอกเทคนิค การเริ่มทำการปักตะกร้านะคะ เริ่มตั้งแต่ศูนย์จนมีรายได้เข้าทุกวันนะคะ แบบจับมือทำเลยค่ะ อย่าลังเลนะคะ รีบมาทำกันค่ะ